เรียนรู้กันไป by ครูหญิงสวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูหญิงจะพาทุกๆคนนะคะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับทักษะที่จำเป็นของพลเมืองดิจิทัลนะคะ ก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 8 ทักษะค่ะ เราไปดูในทักษะที่1นะคะ ก็คือทักษะในการรักษาอัตลักษณ์ที่ดีของตนเองนะคะ เราจะต้องมีความสามารถนะคะ ในการสร้างสมดุลการบริหารจัดการรักษาอัตลักษณ์ที่ดีของตนเองไว้นะคะ โดยวิธีการรักษาภาพลักษณ์ของเราในโลกออนไลน์ในทางบวกนะคะ ต่อมาทักษะที่2ค่ะ ทักษะในการรักษาข้อมูลส่วนตัวนะคะสำหรับการรักษาข้อมูลส่วนตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลส่วนตัวของตนเองหรือของผู้อื่นนะคะ เราไม่ควรที่จะนำข้อมูลในส่วนนี้ไปเผยแพร่ให้คนอื่นได้ทราบด้วยเหมือนกันนะคะ ต่อมาในทักษะที่3นะคะ ทักษะในการคิดวิเคราะห์วิจารณญาณที่ดีนะคะ เราสามารถที่จะแยกแยะข้อมูลที่ถูกต้องหรือข้อมูลที่ผิดได้ด้วยนะคะ ต่อมาในทักษะที่4นะคะ ก็คือทักษะในการจัดการจัดสรรเวลาของหน้าจอนะคะ เราจะต้องมีทักษะในการบริหารเวลานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในโลกดิจิทัลนะคะ หรือในชีวิตจริงเราก็ควรที่จะจัดสรรเวลาให้ถูกต้องนะคะ ต่อมาในทักษะที่5ค่ะ ก็คือทักษะเกี่ยวกับการรับมือคุกคามนะคะ ทางโลกออนไลน์นะคะ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะ ภัยทางโลกออนไลน์ก็ เยอะแยะพอสมควรนะคะ ก็เราควรที่จะรับมืออย่างชาญฉลาดและก็อย่างถูกต้องนะคะ ต่อมาในทักษะที่6นะคะ ก็คือทักษะเกี่ยวกับการบริหารข้อมูลนะคะ ที่ผู้ใช้งานทิ้งไว้บนโลกออนไลน์นะคะ ไม่ละเลยและก็ เราต้องมีการลบรหัสผ่านหรือประวัติการใช้งานที่เราไปใช้งานในสาธารณะด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเรานะคะ ต่อมาในทักษะที่7นะคะ ก็คือทักษะในการใช้เทคโนโลยีอย่างมีจริยธรรมนะคะ เราต้องรู้จักเห็นอกเห็นใจของผู้อื่นนะคะ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นบนโลกออนไลน์ด้วยเหมือนกันนะคะ ต่อมาทักษะสุดท้ายค่ะ ทักษะที่8ในการรักษาความปลอดภัยของตนเองในโลกออนไลน์นะคะ เราต้องสามารถที่จะปกป้องข้อมูลของเรานะคะ ด้วยความปลอดภัย ป้องกันการโจรกรรมข้อมูล ไม่ให้มีการโจรกรรมข้อมูลของตนเองนะคะ นี่คือทักษะความปลอดภัยนะคะของเราทั้งหมด 8 ทักษะเกี่ยวกับพลเมืองดิจิทัลนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะครูหญิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ